นี่ค่ะวันนี้อากาศดีนะคะแหม่มก็เลยจะมาเตรียมทำค้างนะคะ ปลูกผัก เดี๋ยวจะทำตรงนั้นนะคะ บนตรงต้นหอมนะคะ ก็มีไม้ไผ่เก่านะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ไม้ไผ่เก่าของเมื่อปีที่แล้วนะคะทำค่ะ ก็จะปัก เสานะคะ4เสาก่อน อยากจะทำทั้งหมดประมาณ6เสาอะค่ะ ขุดหลุมไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมปักไม้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมความแข็งแรงนะคะ ด้วยไม้พลาสติกอันนี้นะคะ ว่า ถ้าเป็นไม้ไผ่อย่างเดียวอาจจะไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะใช้ไม้แบบนี้นะคะ แข็งแรงกว่า ก็เสียบเข้าไปนะคะ1อันนะคะ เสียบเข้าไป เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย มัดติดกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแหม่มจะ เห็นไหมคะพอเราทำเสาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำคานด้านบนค่ะแค่เอาไม้นะคะพาดก่อนนะคะพาดแบบนี้เลย นี่ค่ะแล้วก็เอาไม้นะคะ นี่ค่ะแหม่มพาดด้านข้าง พาดเตรียมไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมามัดที่หลังนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทำการมัดให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะมัดลวดทั้งหมดติดกันนะคะ เนี่ยค่ะมัดเป็นกากบาทแบบนี้ก็ได้ ค่ะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ มัดทั้งหมดนะคะ ทุกจุดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาเสร็จแล้วก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้านบนหลังคาเนี่ยช่องมันจะใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกมลงมะละมันก็พันไม่ได้เพราะช่องมันใหญ่เราก็จะต้องเอาไม้นะคะ ไปวางแบบนี้ให้มันถี่ๆนะคะ แล้วเราก็มัด เชือกนะคะ นี่แบบนี้นะคะเขาก็จะถี่ลงนะคะ เราจะใช้ไม้ทั้งหมดก็ได้ หรือ เราจะทำให้มันถี่แบบนี้แล้วเราก็จะใช้เน็ตคุมก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เรานะ เพื่อนเห็นไหมคะ ข้างบนมันยังไม่ละเอียดพอ เส้นต่อไปเราใช้การขัดกันก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้เชือก ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ ขัดกันเอง โอเคแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเขาก็จะขัดกันเองแบบนี้ ปีนี้นะคะที่แหม่มทำค้างผักแบบนี้นะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยแหม่มปลูกต้นหอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแหม่มสานข้างๆด้วยนะคะทำค้างที่สามารถแบบว่าขัดกันข้างๆเนี่ยแดดมันมาทางนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะบังต้นหอมที่อยู่ข้างในค่ะ นะ ปีนี้ก็เลยทำแบบนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะปลูกมะระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถั่วพูอย่างเงี้ยปลูกที่โคนเสาใช่ไหมคะเขาก็จะพัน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 ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปแผ่กระจายข้างบนใช่ไหมคะ แล้วพอเราช่วงบ่ายพระอาทิตย์มาจากตรงนู้นใช่ไหมคะ ก็ยังจะส่องแสงมาใต้อันนี้ได้นะคะแหม่มก็จะพยายามใช้พื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะคะ ปีนี้ก็เลยทำแบบนี้แต่ว่ากว้างกว่าเดิมนะเพื่อนๆเห็นไหมจำได้ไหม ปีที่แล้วเนี่ยเราทำสักประมาณครึ่งนึงแต่ว่าปีนี้ค่ะขยาย2เท่า เพราะฉะนั้นถ้าแหม่มไม่ได้ทำข้างๆเนี่ยแสงนะคะ มันก็จะเข้าไปส่องต้นหอมถึงนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกมะระลูกอะไรห้อยนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นได้ทุกทิศค่ะ ปีนี้ก็เลยทำแบบใหม่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ